เสาต้นแรกค่ะ พี่น้องกำลังตอกแล้ว
ตอนนี้เรามีการลงเสาเข็มนะครับ
เสาต้นแรกใช่ไหมอาจารย์
เสาเข็มต้นแรกเลยนะครับที่เรากำลังลงอยู่เนี่ยนะฮะ เสาเข็มทั้งหมดเนี่ยห้าสิบหกต้นนะฮะที่เราจะลงในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ห้องประชุมของคริสตจักรความหวังสมุทรปราการนะครับ อ่าเนี่ยฮะก็กำลังลงอยู่เนี่ย แล้วก็ลงในท่ามกลางสายฝนด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกลงมาอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็ทำให้ ตอนเนี้ย ฝนก็หยุดแล้วล่ะแล้วเราก็ทำให้การทำงานก็อาจจะ สักนิดหนึ่งแต่ก็ดีสำหรับการตอกเสาก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าดินก็จะ ไม่แข็งมากนะฮะก็เนี่ยฮะก็เราก็จะลง ไปให้ครบห้าสิบหกต้น ก็เดี๋ยวจะมีรายงานความคืบหน้าให้ทุกท่านได้รับทราบไปเรื่อยๆนะครับในการก่อสร้างอาคารห้องประชุม ของคริสตจักรความหวังสมุทรปราการครับ